สภาพอากาศนะครับ อากาศหนาวยังคงอยู่รับเทศกาลคริสต์มาสในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าถ้าภาคใต้เนี่ย ภาคใต้ตอนล่างฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ติดตามรายละเอียดทั้งหมดในสถานีอากาศ NBT กันครับ
สวัสดีครับ อากาศหนาวยังอยู่กับเรานะครับ เสื้อกันหนาวที่ซื้อเก็บไว้ในตู้ยังหยิบเอามาใส่กันได้ในช่วงนี้ ส่วนภาคใต้ตอนบนอาจสัมผัสกับอากาศหนาวได้บ้าง แต่ตอนล่างต้องระวังฝนตกหนักในช่วงนี้ครับ มวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมประเทศไทยอยู่ตอนนี้ทำให้มีอากาศหนาว อุณหภูมิจะลดลงได้ 3-6 องศาเซลเซียส จะหนาวชัดเจนที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนที่กรุงเทพและภาคกลางจะมีอุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศาเซลเซียสได้ คาดว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อากาศหนาวที่สุดของฤดูหนาวในปีนี้ ซึ่งอากาศจะหนาวแบบนี้ไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมนะครับ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆสูงขึ้น และจะกลับมามีอากาศเย็นๆได้อีกในช่วงปีใหม่ แต่ก็จะไม่ได้หนาวเท่ากับช่วงนี้แล้วครับ ส่วนทางภาคใต้ก็ยังมีฝนตกได้อยู่นะครับ จากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้อยู่ ก็จะทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักได้ในช่วงนี้ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่พัดเข้ามาทางตอนล่าง ของภาคก็ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้บางแห่ง มาติดตามรายละเอียดในสภาพอากาศรายภาคกันครับ
ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิเฉลี่ย 10-31 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 4-11 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิเฉลี่ย 10-27 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-11 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิอยู่ระหว่าง 15-30 องศาเซลเซียส ส่วนที่กรุงเทพและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิอยู่ระหว่าง 20-30 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีลมแรงและมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากที่จังหวัดตราด อุณหภูมิเฉลี่ย 18-32 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนของภาคมีอากาศเย็นกับมีลมแรง และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิเฉลี่ย 19-32 องศาเซลเซียส ส่วนตอนล่างของภาคมีฝน 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิเฉลี่ย 24-32 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูง 2-4 เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน 40% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งที่ตรังและสตูล อุณหภูมิอยู่ระหว่าง 24-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร และจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรครับ
อากาศจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนก็ไร้กังวลถ้าไม่พลาดสถานีอากาศ NBT สวัสดีครับ